สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิถ่ายแมวให้เบิ่งนะคะเด้อ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้า แมวร่าเริงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ วาย ทำอะไรครับผม ทำอะไรครับผม อันนี้ทองสี่พันทำอะไรลูก หืม ทำอะไรครับ เล่นโซฟาเหรอ ขาดหมดแล้วค่ะพี่น้อง เอา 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 ทำอะไร สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผม ผมชื่อทองสี่พันครับ ทองสี่พันครับ อ่ะ สวัสดีครับผม ผมชื่อทองดำครับ ไหนทองดำ ทองดำ ทองดำ สวัสดีครับ ผมชื่อทองดำครับ สวัสดีครับ ผมชื่อทองกวาวครับ ทองกราว ทองกราวครับ นี่ทองกราวค่ะ พี่น้อง อันนี้ใครชื่ออะไร โอ้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อทองเทาค่ะ หนูชื่อทองเทาค่ะ น่ารักพี่น้อง ตัวนี้ดิ ตัวนี้ดิ ชื่อยัง ชื่อยัง เอานอนลง นอนลง ชื่ออะไร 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 นอนลง นอนลง เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกวางทองค่ะ อันนี้ทองสี่พันค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกวางทองค่ะ อ่ะ สวัสดี FC ก่อนลูก โอ้ย หน้าตาน่าเกลียดน่าชัง สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องกวางทองค่ะ อันนี้กวางทองด้วยค่ะ เอา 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 แหม ดูสิ ดูสิ ขอบคุณ FC หลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องกับครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ โอ้ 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 อันนี้เป็นน้องทอง กวางทองเด้อค่ะ อันนี้ใครเนี่ย ใครเนี่ย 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 ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเสือทองครับ อันนี้ก็ทองสี่พันค่ะ ทองสี่พัน ครูคำพันธุ์อยู่ได้ก็ที่ขึ้นมานั่งตัก ทองสี่พันครับ เอ้ย เสือทองครับ เสือทองครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว อันนี้ก็ทองของทองกวาว อันนี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ตัวเนี้ย อันนี้อะไรลูก ทองกวาว ทองกวาวกับใครเอ่ย อยู่ด้วยกันเนี่ย ทองกวาวกับใคร ป๊าด ทำไมสวยจังเลย น่ารักจังเลยเนี่ย ทองสี่พัน ทองสี่พัน น่ารักจังเลย ทองสี่พันน่ารักมาก ไหนอะทองกวาว โอ้ ทองกวาวลูกแม่น่ารักเหมือนกัน มาแล้ว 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 ไปแล้ว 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 เดี๋ยวไปถาม กวางทอง กองทองทำอะไรลูกกองทองทำอะไร หนูมาส่องดูใครลูกอยู่หน้าประตูเนี่ย ส่องดูใครอยู่หน้าประตูนอนลงลูกนอนลง นอนลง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 ครับนอนลงนอนลงคนเก่งนอนลงนอนลง ครับ ที่มานั่งตักพี่น้อง นอนลงนอนลงนอนลงในส่องดู โนโนโนคนเก่งนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงครับนอนลงครับนอนลงครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เขาจะมานั่งดูนก ที่อยู่ด้านนอกประตู อันนี้ก็ทองกวาว อันนี้ใครเนี่ยมาอยู่ตักแม่นะใคร มาจอบอยู่หน้าประตูเด้อค่ะพี่น้อง จอบเบิ่งว่าผู้ใดย่างไปย่างมาหรือว่านก เนี่ยใช้ปากดันกลอนประตูพร้อมเด้อค่ะ ดูใครลูกดูใคร ดูใคร ดูใครทองเทาดูใคร อะไรจะพากันเปิดประตูออกไปเหรอลูก ทำอะไรครับสวัสดี FC ก่อนดิสวัสดี FC ก่อนทำอะไรเนี่ยหนูทำอะไรโอ้ยทำความสะอาดขน อันนี้คือเจ้ากวางทองค่ะ เอานอนลงนอนลงนอนลงเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูป ไหนดูสิดูสิโอ้ยตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่น เมื่อคืนนี้ก็ง่วงนอนงัวเงีย ไม่สนใจอะไรเลยค่ะเมื่อคืน ใครเนี่ยเสือทองจะไปไหนครับเสือทองจะไปไหนครับโอ้อันนี้เสือทองด้วยค่ะเสือทอง ดื้อขนาด ให้ไปไหนครับทีเนี้ยไปไหน มาแล้วมาแล้วตัวแสบมาแล้ว ทองดำมาแล้ว ทองดำมาแล้ว พูดนะคะแลนแลนพูดนะพูดนะ ดื้อดื้อ เป็นหัวหน้าแก๊ง ทองดำหัวหน้าแก๊ง พูดนะพูดนะ ทำอะไรกันลูกอย่าเล่นแรงนะครับ นอนลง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 โตแล้วนอนลงนอนลง นอนลง ไหนอะใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยไหนดูสิดูสิ ใครมานั่งแอบอยู่หน้าประตูเนี่ยใครนะ ทองกวาวอ๋ออย่ามากัดแม่ลูกอย่ามากัดแม่ อย่าลูกอย่ากัดแม่อย่ากัดแม่ แย่งโทรศัพท์พี่น้อง น่ารักน่าเอ็นดูเอาอย่ากัดแม่ลูกคนเก่งโทรศัพท์แม่นะลูกนอนลงก่อนนอนลงแม่จะถ่ายรูปให้เนี่ยถ่ายรูปคนสวยเนี่ย โอ้โอ้โอ้อันนี้ใครเนี่ยใครเนี่ย โอ้ อันนี้เสือทองครับ สวัสดีครับผม ผมชื่อเสือทองครับ อันนี้เสือทองเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย เสือทอง ยามมื้อเช้านี่ แมวก็ยี่สดชื่นนี่ค่ะ สดชื่น เสือทอง เบิ่งอย่างพวกนี้ อันนี้เจ้าสี่พัน ทองสี่พัน อันนี้เจ้าอะไรเนี่ย เจ้าทองกราว เจ้าทองกราว เดี๋ยวมาเบิ่งเจ้ากวางทอง กวางทอง หนูดูอะไรลูก หนูดูอะไร หนูดูอะไรอยู่ข้างนอกบ้านเรา ดู มีอะไรไหม มีอะไรไหม มีอะไร เจอใครไหม เจอใครไหมครับ หยุด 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 ลูก หยุด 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 เล่นแรง เล่นแรง เจ้าทองดำ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC มากนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน อันนี้ก็เจ้าทองดำค่ะ เจ้าทองดำ ทองดำ หนูอย่าซนมากสิลูก โอ้ ดื้อมากเลยเจ้าทองดำค่ะ พี่น้องแมวเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 อันนี้ผู้ใดเนี่ย หมีทอง หมีทอง หมีทองครับ ดูอะไรอีกอะ นี่ค่ะพี่น้อง จิพากันมานั่งอยู่หน้าประตูเด้อค่ะ น่าจะดูว่ามีใครเดินผ่านมาหรือว่ามีนกมาจับอยู่หน้าบ้านหรือเปล่า เขาก็จะนั่งมาแอบแอบดูหน้าประตูบ้าน เนี่ย ว้า หิวข้าวยังลูก หิวข้าวยัง เออ โอ้ย หิวข้าวยังล่ะครับ หิวข้าวยังครับ หิวข้าวยังครับ ครับผม ครับผม อันนี้เจ้าทองกวาวกับกวางทองค่ะ ใครใครมาอยู่ใกล้แม่ ใคร อันนี้ใคร อันนี้ใคร นี่ใคร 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 ผมชื่ออะไร ผมชื่ออะไร ผมชื่ออะไรที่ดื้อๆ นี่ อันนี้เจ้าอะไรเอ่ย เจ้าอะไรเอ่ย ผมชื่ออะไรเอ่ย ผมชื่ออะไรลูก เสือทองค่ะ อ้าว กวางทองกับทองกวาวค่ะ ทำอะไรลูก ทำอะไร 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 หาอะไร อันนี้ทองเทาด้วยค่ะ ทองเทาที่เป็นแม่นะคะ แม่ ทองเทาจ๋า ผู้หญิงตัวเดียว น้อยเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร จะไปไหนครับเนี่ย ผมชื่ออะไร ผมชื่ออะไร กวางทอง ทองดำ อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ ดื้อเบิดเท่านั้นนะพี่น้อง ครับผม ครับผม อันนี้น้องอะไรครับ เสือทอง ผมชื่อเสือทองครับ ดื้อเหมือนกันครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ ไหนดูสิ ดูสิ ดูสิ หาอะไร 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 หาอะไรครับ ว้าว ดูพฤติกรรมของแมว หันหน้ามาลูก หันหน้ามา อ่ะ นอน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  ว้าว น่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมากเลยค่ะ นั่นนั่นนั่น ดูดู ดูพฤติกรรมแมว น่ารักมากเลยค่ะ หนูอ่ะ น่ารักที่สุดเลย เอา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  ดูดูดู ดูพฤติกรรมค่ะ เล่นอยู่ตามโซฟาขาดเบิดพี่น้อง เอาเอา ได้ดูสิ ดูสิ ดูสิ มองอะไร มองใคร มองใครลูก มองใคร มองใคร อยากเล่นกับพี่เขาเหรอ หืม โอ้โห แล่นไล่คุมกันพี่น้องเอ้ย ดื้อสุดๆ ครับ ครับผม ครับผม อันนี้ทำอะไรครับ มานี่มา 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 มานี่ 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 มาเร็ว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  ครับ นอนลงลูก นอนลงคนเก่ง นอนลงครับ นอนลงครับ นอนลงลูก นอนลง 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 นอนลงลูก นอนลงลูกแม่ นอนลง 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 วาย นอนลงครับ มานี่เร็ว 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 มานี่ลูก มานี่ มานี่ มาเร็ว มานี่ครับ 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 ไล่คุมกัน มานี่เร็ว มานี่ มาเร็ว มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็ว อ่ะ นอนลงลูก นอนลง คนเก่งว่ะ เสือ เสือ เสือทอง เสือทอง อันนี้ก็เกาะแขนดีดี นอนลงครับ นอนลง นอนลง เดี๋ยวแม่จะ นอนลง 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 ขอบคุณ FC เนี่ย ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยค่ะเด้อ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธ์ ตุลากันด้วยค่ะ ที่ถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็ในเรื่องของ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ อ้าว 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 อย่า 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 สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ในเรื่องของวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง การสานตะกร้าของคุณพ่อง่าม ชมชื่น มื้อนี้แหละค่ะ ที่ไปถ่ายทำเรื่องการสานตะกร้า เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 เขาก็จะเกาะแขน นอนลง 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 เจ้าเสือเนี่ยเกาะแขนดีดี นอนลงครับ ดื้อสุดๆ ค่ะ ดื้อ ดื้อ ดื้อแบบน่ารักเนาะ ดื้อแบบน่ารักน่าเอ็นดู อ้าว มาแล้วเหรอ มา มานี่ลูกมา อ่ะ แมว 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 มานี่ครับ กวางทอง มาหาแม่มาลูกมา อันนี้ใครเนี่ย พี่น้องเบิ่ง <laughs> ทองสี่พัน ทองสี่พันครับ นอนหงายท้องปึ๋งเลย หงายท้องปึ๋งเลย น่ารักที่สุดเลย เบิ่ง เบิ่งค่ะ หงายท้องปึ๋งเลย อันนี้ใครเนี่ย หิวข้าวแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่ไปทำข้าวให้กินนะ แม่ไปทำข้าวให้กินนะ นี่หงายท้องปึ๋งแม่ ขอบคุณ FC หลายๆ นะคะ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ แล้วก็ครอบครัว ก็ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็ครูคำพันธุ์ถ่ายแมวให้กับ FC ที่รักแมวนะคะ ให้ได้ดูด้วย เพื่อเป็นการผ่อนคลายพักผ่อนหย่อนใจค่ะ เบิ่งพฤติกรรมของแมวน่ารักค่ะ แมวน่ารัก นี่ค่ะ น่ารักดี ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ